สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรีวิวทาง SteelSeries นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นหูฟังครับรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น top ของทาง Siberia Version เลยนะครับผมก็คือ Siberia Elite นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 สีมี 2 สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำกับสีขาว แต่ทีนี้เห็นว่ามีสีขาวอีกตัวนึงด้านบนเนี่ยคืออะไรก็คือเวอร์ชันที่มีชื่อว่าAnniversary Edition นั่นเองนะครับผมก็คือเป็น รุ่นที่เขาทำมาพิเศษเป็นครบรอบอะไรของทาง SteelSeries เนี่ยแหละครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของแพ็กเกจจิ้งกันก่อนนะครับ เริ่มด้วยสีดำนะฮะ นี่ฮะค่อยๆแกะ ออกมาเนี่ยก็จะเจอกับแพ็กเกจสีดำด้านในก่อนนะครับนี่ เปิดปุ๊บ นี่ครับสีดำสวยงามทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีแสงไฟก็ยังดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ บุนวมตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า memory foam นะครับก็คือมันจะคืนตัวได้แล้วก็ปรับรูปตามลักษณะของศีรษะของคนใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ปรับระดับได้ตามขนาดของศีรษะของคนใส่เช่นกันนะฮะ คานตรงนี้จะเป็นคานอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทีเดียว นะฮะ ปรับ volume ได้ที่ด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายมีไว้ทำอะไรคือการเปิดปิดไมค์นั่นเองครับมันจะดังกรึกหนึ่ง ฮะ อันนี้คือเปิดปุ๊บปิดอะไรประมาณนี้แล้วก็ไมโครโฟน ดึงเข้าดึงออกได้นะครับดัดได้ โค้งงอได้นะครับ อิสระ ตามการใช้งานของแต่ละคนเลยทีเดียว โอเคก็ หูฟังสีดำก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในมีอะไรอีกครับก็มี sound card นะครับที่เป็น USB sound card ตัวนี้เนี่ยคือหัวใจสำหรับคือหัวใจหลักนะครับที่ทำให้ตัว Siberia Elite เนี่ยมีแสงไฟแล้วก็สามารถปรับแต่งโปรไฟล์ต่างๆได้นะครับตัวนี้ จะมี connector เป็น mini USB แล้วก็ สายแดงสายสีแดงกับสีเขียวที่เสียบเข้ามาตรงนี้นะครับผม connector เป็น USB ครับ แล้วก็สายเขาเรียกว่าเป็นสายต่อความยาวนะครับ ที่มีหัวเป็น Micro USB ของทาง SteelSeries นะฮะ ประมาณนี้ครับ ยาวพอสมควรนะครับน่าจะสัก3 เมตรได้ นะฮะ แล้วก็สุดท้ายเกือบท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อะแดปเตอร์ที่เปลี่ยนจาก Micro USB นะครับเป็น 3.5 มิลลิเมตรสีแดงกับสีเขียวนะครับสีชมพูสีเขียวนั่นเอง ก็สำหรับคนที่ต้องการใช้สัญญาณแบบอนาล็อกนะฮะก็เลือกได้ แล้วก็ สายแปลงสำหรับ การเชื่อมต่อกับ Mobile Device ต่างๆเช่นมือถือเอ่ยแท็บเล็ตเอ่ยนะฮะ สามารถใช้ไมโครโฟนกับมือถือได้ถ้าเราใช้หัวแปลงอันนี้นะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นคู่มือนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันบ้างนะครับในส่วนของสีขาวเนี้ยก็จะมีทั้งหมด2เวอร์ชันด้วยกันก็คือเวอร์ชันธรรมดาแล้วก็เวอร์ชัน Anniversary อย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับผม เราก็จะดูพวก อุปกรณ์ต่างๆของทางสีดำไปหมดแล้วเนี่ยสีขาวกับตัว Anniversary เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็แพ็กเกจสีขาวเนี่ยก็จะเหมือนกันกับทางสีดำนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเวอร์ชันปกติ เปิดมานะฮะ ก็จะเจอกับแพ็กเกจด้านในคล้ายๆกันเหมือนกันกับทางสีดำนะครับนี่ ก็ ดึงหูฟังออกมานะฮะ ปึ๊บ โอ้โอ้ อันนี้ก็เป็นการเสียบกับตัว sound card ไว้แล้วนะฮะ นี่ครับ สีขาวนี่จะดูแบบ อวบอิ่มนะฮะดูเป็นสง่าราศีมากกว่าสีดำนิดนึงแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ฮะก็การใช้งานก็จะเหมือนกันทุกๆประการนะครับผมนี่ให้หมุนให้ดู เคไมค์ดึงได้เหมือนกัน ประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ไหนก็ไหนแล้วครับ นี่ครับคือการเสียบใช้งานกับตัว sound card ที่ผมบอกนะครับเป็น micro USB นะฮะ เสียบเข้าไป แล้วก็เอา sound card ตัวนี้นะครับเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ของท่านนะฮะ มันก็จะ detect เจอเป็น sound card ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วแสงไฟก็จะขึ้น เดี๋ยวเราให้ดูทีหลังนะครับว่าแสงไฟจะขึ้นแบบไหนนะครับผม โอเค แพ็กเกจอื่นๆก็เหมือนกันนะครับพวกสายอะไรพวกนี้ก็จะเหมือนกับสีดำนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับสีขาวเวอร์ชันปกตินะฮะย้ำก่อนว่าเวอร์ชันปกติ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน Anniversary ครับเดี๋ยวเรามาดูทีละ step กันเลยครับ นี่ครับ ถอดเสื้อผ้าด้านนอกมา อุ๊บโอเค ด้านในก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับผม นะเปิดปุ๊บนี่ ตัวนี้ฮะ หรูหราเลยทีเดียวสำหรับตัว soft case เขาเรียกว่าอะไร hard case ของทาง SteelSeries ที่ทำมาให้Siberia Elite Anniversary นะครับผมนี่ครับ แข็งแรงทีเดียวนะครับ บุผ้าอย่างดีนะฮะ มาดูตรง ตัวคู่มือกันก่อนนะครับนี่ ก็จะมีคู่มือคล้ายๆกับตัวเวอร์ชันธรรมดาแต่ว่าจะมี card plate ตัวนี้ที่มีโค้ดทางด้านในนะครับเอาไว้ลงทะเบียน เวลามีกิจกรรมอะไรของทาง SteelSeries เนี่ยเขาก็จะให้เอาโค้ดตัวนี้เนี่ยไปลงทะเบียนนะครับ ก็จะได้เป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบหนึ่งใน member ของทาง SteelSeries นะฮะ นี่แล้วก็เปิดขึ้นมาครับ เป็นซิปรอบด้านนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ หรูหราอลังการทีเดียวนะครับ นี่ครับ การจัดวางพวกสายต่างๆก็จะอยู่ในฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูหูฟังกัน หูฟังครับจุดที่ต่างนะครับขอพูดในเรื่องของจุดที่ต่างก่อนก็จะเป็นในเรื่องของการ ไล่ด้ายสีเทาทางด้านบนนะครับคือเขาจะทำมาในโทนสีขาวเทานะฮะขาวเทา ด้ายสีเทาด้านบนนะครับ แล้วก็มีสายที่เป็นสีเทาครับเข้ากับตัวธีมของเขาคือขาวเทานะครับ จากที่เวอร์ชันปกติเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวผม compare ให้ดูก็ได้ นี่ครับ นี่ฮะคือการ compare ให้ดูครับชัดๆฮะ นี่อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนนี่ครับที่บอกได้ ด้านบนจะเป็นตัว Anniversary นะครับด้านล่างจะเป็นตัวปกตินะฮะ โทนสีจะดูอึมครึมกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ทางด้านในเนี่ยจะมีโลโก้ SteelSeries Siberia Elite Anniversary Edition นะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ทำมาเพื่อออกแบบเป็นแบบรุ่นครบรอบของทาง SteelSeries นั่นเอง อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ นี่ด้านในก็จะเป็น sound card เช่นกันนะครับ sound card เอาไว้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สายต่อความยาว อะแดปเตอร์ต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับสเปคของทาง SteelSeries Siberia Elite นะครับก็จะมีสเปคอยู่ที่ 16 ถึง 28,000 นะครับอันนี้คือสเปคในเรื่องของหูฟังนะครับ16 ถึง 28,000 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ จะมีสเปคเท่ากันไหมครับเดี๋ยวลองดู เวอร์ชันธรรมดาก็จะเป็น 16 ถึง 28,000 32 โอห์มเช่นกันนะครับคือสเปคเท่ากันทุกๆประการแค่เปลี่ยนสีเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เรื่องของการใช้งานกับซอฟต์แวร์นะครับผมแล้วก็การปรับแต่งต่างๆใน SteelSeries Engine 3 ครับ เรามาดูการตั้งค่าการใช้งานกับ SteelSeries Engine 3 ตัวนี้กันนะครับก็คือพอเสียบ ตัว sound card เข้าไปเนี่ยที่ผมบอกนะครับพอเสียบ sound card เข้าไปแล้วก็จะเจอเป็น SteelSeries Siberia Elite นะครับตัวที่ผมได้เสียบเข้าไปเนี่ยเป็นตัว Anniversary นะครับซึ่งเขาจะแยกออกมาจากตัว SteelSeries Siberia Elite ด้านบนนะครับที่เคยเห็นอยู่นี้มาเป็น Anniversary ด้านล่าง ถามว่ามีอะไรต่างไหมครับก็ยังไม่มีอะไรต่างนะครับจะต่างกันในเรื่องของรูปลักษณ์ เล็กน้อยนะครับ เขาจะมี พวกโลโก้ที่อยู่ตรง background นะครับ เป็น anniversary เท่านั้นเองนะฮะ ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ผมขอเริ่มในเรื่องของ Dolby Headphone นะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมในเรื่องของทางด้าน Entertainment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังหรือว่า เล่นเกมนะครับ ที่รองรับในเรื่องของ Dolby Digital นะครับ เราสามารถปรับเปิดปิดได้ ซึ่งโทนเสียงหรือว่ามิติของเสียงเนี่ยก็จะต่างออกไปนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นนะฮะ Equalizer หรือว่า EQ นั่นเองครับ เราสามารถที่จะปรับ preset ได้นะครับ ให้เป็น Balance หรือว่า FPS FPS เนี่ยก็จะเน้นทางด้านโทนแหลมหน่อยอยู่โทนแหลมอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ยินพวกเสียงรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้คือ Sport อาจจะเน้นในเรื่องของเสียงพวกambient หรือว่าเสียงรอบข้างต่างๆนะครับ เสียงกีฬานะฮะประมาณนี้ Entertainment นะครับ Performance Music Movie ก็จะมี preset ที่สำหรับปรับจูนไว้ให้หมดแล้วนะฮะ เราก็เลือกไว้ที่ Balance ก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้ Microphone Noise Reduction นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการลดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ สามารถเปิดไว้เพื่อให้มันตัดเสียงแล้วก็ดูดเฉพาะเสียงที่เราพูดเข้าไปนะฮะ อันนี้คือ Auto Mic Compression ก็คือการปรับให้เสียงไมค์เนี่ย มีโทนเสียงที่เท่ากันนะครับ โดยที่ไม่มีหนักไม่มีเบานะครับ ซึ่งก็เป็นการใช้เรื่องของดิจิตอลเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา off ไว้ก็จะเป็นเสียง เขาเรียกว่าอะไรเสียงปกติของเราเลยครับไม่ว่าจะเป็นโทนสูงหรือว่าโทนต่ำเนี่ยก็จะออกมาตามนั้น แต่ถ้าเรากด on ไว้เนี่ย มันจะปรับให้เท่าๆกันนะครับน้ำเสียงต่างๆ Mic Side Tone นี่ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือการมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะครับ เวลาเราเปิดไว้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงตัวเองพูด ว่าเสียงของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ ก็จะมีให้ปรับ volume 4ระดับด้วยกันนะครับหลักๆ ถ้าเราไม่อยากได้ยินเสียงตัวเองเราก็ off ไว้นะครับ ตัวนี้ให้มาปรับไปที่ซ้ายสุดนะฮะ ตัวนี้ก็มีอะไรครับ เป็นเรื่องของไมโครโฟน volume นั่นเองนะฮะ เราก็ปรับไว้ดังสุด ถ้าเราอยากให้เสียงมันดังสุดนะครับ Live Preview ก็คือ ปรับแล้วมันจะเรียกได้ว่าโชว์ให้ดูหรือว่า เซฟค่าให้ดูทันทีนะครับผม แล้วก็มาดูในเรื่องของการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ก็เช่นกันอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับ config แล้วก็ new profile ขึ้นมานะฮะ เอาไว้สำหรับ เวลาเราเล่นเกมอื่นหรือว่าดูหนังเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งปรับจูนใหม่ทีละอันทีละอันนะครับ แล้วก็นี่ครับหัวใจสำคัญของเขาก็คือการปรับแสง LED นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Illumination ขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้เลือก Effect นะครับ เป็น Bright Steady Auto Volume Trigger ก็คือจะดังหรือว่าจะแสงจะกระพริบเนี่ยตามเสียงที่ดังออกมานะครับ ก็จะเหมาะกับพวกเกมยิงหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันแบบเวลายิงทีก็จะไฟกระพริบกระพริบกระพริบนะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ Color Shift ก็คือการ fade จากสีชมพูไปเขียวไปเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ preview ให้ดูสดๆเลยแล้วกัน นี่คือ Color Shift นะครับ Color Shift จากสีส้มไปสีเหลืองอ่อนแล้วก็กลับมาสีส้มอันนี้คือ loop ของเขานะฮะ อันนี้คือ เรียกได้ว่าใช้เราแบบไม่รู้จะใช้สีอะไรสวยไปทุกสีก็ให้ใช้ Color Shift ที่เป็นไอ้ preset บนสุดก็คือ shift มันไปทุกสีเลยนะครับ ตัวนี้ที่สามารถปรับจูนได้ถึง 16.8 ล้านสีนะครับตามโค้ดต่างๆที่เราเคยรู้จักกันนะนี่ แล้วก็จะมีแบบนี้ครับแดงแล้วก็ดับแล้วก็เหลืองแล้วก็ดับนะครับประมาณนี้ Steady คือการเลือกสีใดสีหนึ่งให้มันค้างไว้เลยนะครับนี่ครับสีใดสีหนึ่งให้ค้างไว้เลยนะครับ Breathe ก็จะเป็นแบบ pulsing นิดนึงครับคือการแบบว่า ให้มันสว่างแล้วก็ดับสว่างแล้วก็ดับนะฮะ สามารถเลือกได้3ระดับก็คือ slow medium แล้วก็ fast นะครับ นี่สุดท้ายจะเป็น audio volume trigger ก็จะเป็นแสงกระพริบตาม จังหวะของเสียงเพลงในหูฟังของเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะ สวิงเปลี่ยนมาเป็นสีดำนะครับก็ เรามาดูกันว่าพอมันมีแสงอยู่บนตัวสีดำเนี่ยจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับพอมันมีแสงไฟ LED อยู่บนหูฟังสีดำเนี่ยมันก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับ เนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันเหมือนกับเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ รูดเลยครับรูด ปรับได้ทุกสีนะครับ 16.8 ล้านสีนะครับจะอ่อนจะบางจะเข้มยังไงก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะฮะ breathing color shift ไปนะฮะ ประมาณนี้ครับความสวยงามของ SteelSeries Siberia Elite ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของแสงไฟนะฮะ จากที่ได้เห็นการตั้งค่าต่างๆไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของ EQ เนี่ยก็จะมีให้ปรับใช้งานตามความเหมาะสมนะครับผม ก็ได้ลองฟังเพลงเนี่ยทั้งแนวป๊อปใสๆนะครับเพลงร็อกนะฮะก็ จะเห็นได้ชัดเลยว่าการที่เราปรับ EQ ให้เป็นตัว Music เนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของมวลเสียงให้ได้ยินเรื่องของ ลายดนตรีครับไม่ว่ากลองเบสกีตาร์เนี่ยก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือพูดง่ายๆคือเขาจูนมาให้แล้วว่า preset เนี้ยก็จะเหมาะกับการฟังเพลงนะฮะพวกมวลเสียงต่างๆก็จะแน่นขึ้นถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับให้เป็น movie นะครับผม movie บวกกับตัว Dolby Headphone เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ เสียงเนี่ยดูมีมิตินะครับผมก็จะทำให้ได้ยินพวกเสียงแบบระเบิดเสียง คนพูดอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าการที่เราใช้แบบ balance นะครับผมซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับในเรื่องนี้ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเท้าเสียงอะไรมากขึ้นถ้าเกิดเราปรับให้เป็นแบบตรงกับโหมดเช่น FPS นะครับผมเวลามีการ reload magazine หรือว่าการที่แบบ เท้าหลุดมานิดนึงเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแล้วก็แยกแยะเสียงชัดเจนนะครับผมก็ยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนสุดท้ายกันเลยครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ การทดสอบการรีวิวการใช้งานในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับการปรับแต่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัว SteelSeries Siberia Elite ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Anniversary หรือว่าตัวธรรมดาเนี่ยก็จะสามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับเจ้า Siberia Elite เนี่ยผมว่ามันจะเป็นหูฟังที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามตัวหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับตลาดของหูฟังการเล่นเกมในตอนนี้นะฮะนอกจากเรื่องความสวยงามแล้วก็ยังเป็นเรื่องของแสงสีที่สามารถปรับได้ถึง 16.8 ล้านสีตามที่ผมได้บอกไปในช่วงแรกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ เหมาะกับการเล่นเกมฟังเพลงแล้วก็ดูหนังนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตามตัวแทนจำหน่ายของทาง SteelSeries ทั่วประเทศนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ